เอาล่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ผม Rocket สี่ เจ็ด X อ้าววันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ Zeqa นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมไม่ได้เจอกันนานเลย ผมก็ไม่ได้จับ Minecraft แบบนานมากนะครับ อ่า วันนี้ Zeqa ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจาก อ่า ผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็ อ่า อาจจะเออเออระบบนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไป อ่า เข้าเซิร์ฟเอเชียดูนะครับ เฮ้ย หน้าเอเชียเปลี่ยนใหม่ครับทุกคน นี่แล้วก็มี อ่า เจ้า จี ยู ไอ ที่ อ่า มาตรงเมาส์ด้วยนะ อ่า จะเป็นพวก detail ต่างๆนะ ประมาณนี้ นี่ไง อันนี้คือบอกหมดเลยว่าเอเชียไหนคนเท่าไหร่นะครับ โดยที่เรายังไม่ต้อง ยังไม่ได้เข้าเอเชียเลยนะ อันนี้คือบอกหมดเลย อันนี้เป็น เอ็น เอ อันนี้เป็นยุโรป อันนี้เป็นเอเชีย แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ เอ ยู คือ เอ่อ ย่อจากไหนวะ ลืมลืมลืม เกมไม่เป็นไรเข้าเอเชียไปก่อนครับ อ่า เราไปที่คนเอเชียน้อยๆแล้วกัน เอเชียสองไป อ่ะ ตอนนี้ที่เราน่าจะเห็นก็น่าจะเป็น อ่า เจ้าตัวล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้เจ้า เอ่อ ล็อบบี้เป็นใหม่นะ นี่ล็อบบี้ เอ่อ Zeqa เป็นใหม่นะครับ นี่เป็นไง อันนี้มันจะคล้ายๆเป็น เอ่อ ร้านค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเมืองเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้คือสร้างเป็นเมืองเลยนะ ตรงนี้เป็นชายหาดด้วย ห้อย สวยครับ สวยสวย นี่แล้วก็มีเรือ อ่ะ แต่ก่อนไม่มีเนาะ แต่ก่อนจะเป็น เอ่อ แมปโล่งๆ ไม่ใช่สิ มันจะเป็นแบบ ยังไงอ่ะ คล้ายๆกับเกาะมากกว่านะ เป็นเกาะ เกาะรายได้ คล้ายๆ สกายวอล อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็มีพวก parkour อะไรอย่างงี้ให้เล่น อันนี้ก็น่าจะเอา parkour ออกแล้วนะ หรือเปล่า เดี๋ยวลองวิ่งหา parkour สักนิดนึง นี่นะครับ หน้าเมนูเลือก <coughs> ซึ่งเจ้าตัวหน้าเมนูเลือกเนี่ยก็จะ ดู detail ได้เหมือนกันนะ นี่ แล้วก็ไวกว่านะครับ มีความไวค่อนข้างสูง แล้วก็เจ้าตัว ฟอนต์ที่เปลี่ยนไปเนาะ พวก จี ยู ไอ อะไรอย่างนี้เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ความลื่นไหลในการ เป็นไงล่ะ คำ scroll เมาส์อ่ะ การ scroll เมาส์ การลื่นไหลในการเลือกเนี่ย มันค่อนข้างจะดีขึ้นนะ นี่ ผมคิดว่าการอัปเดตครั้งนี้นะโอเคเลย ตอนนี้ก็ไม่มีใครเล่นกับผมเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับบอทสักนิดนึง ซึ่งอัปเดตหลักวันนี้ อัปเดตที่ผมจะมาเล่นหลักๆวันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็น เอ่อ กับบอทนะครับ อ่า เพราะว่าผมได้ อ่า ฟังข่าวจากน้องเนาะว่า เอ่อ น้องในดิสอะว่าเจ้าตัว Zeqa เนี่ยมีอัปเดตเอาบอทเข้ามาแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็อยากมาลองเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็อัปเดตเข้ามานานแล้วแหละ แต่ยังไม่มีโอกาส <laughs> ยังไม่มีเวลาได้มาเล่นนะครับ ก็วันนี้มีเวลามาเล่นแล้วก็ไป เดี๋ยวเราจะมาลองกันใน Boxing กันเลย ซึ่งมินิเกมที่ผมชอบเล่นเนี่ยก็ไม่มี ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่ผมชอบเล่นก็จะเป็น No Debuff อ่า Boxing แค่นี้นะที่ผมแบบชอบเล่น ก็นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว เอ้า เออ ลืมบอกไปนะครับว่าเจ้าบอทตัวนี้เนี่ยมันอาจจะยังบั๊กๆอยู่นะ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่สมบูรณ์มาก มันยังบั๊กๆอยู่ งั้นเราไปเอ่อเจ้าตัวมันจะต้องเลือกมินิเกมอื่นก่อนเนาะ เลือกเป็นแอมอันนี้กัน No Debuff เนี่ยเป็นมินิเกมที่ผมแบบชนะบอทน้อยมากนะครับ เพราะว่า No Debuff มันบอทมันตึง นี่นี่เห็นไหม บอทมันค่อนข้างตึงนะครับ No Debuff เฮ้ย เฮ้ย ทำไมครั้งนี้มันดูไม่ตึงวะ หรือครั้งนั้นผมง่วงหรือไงไม่รู้ คือว่าผมเข้ามาเล่นก่อนแล้วนะ เข้ามาเล่นเมื่อคืนก่อนครับ แต่เข้ามาลองระบบเฉยๆเฮ้ย เฮ้ย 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 เอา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 อะไรวะนั่น อะไรวะนั่น เออ ลืมบอกไปบอท บอทใน Zeqa เนี่ย combo แบบโคตรๆอ่ะ เวลาแบบ อ๋อแบบว่าเล่นพวก hard อะไรเงี้ยครับ โคตรแบบโดนโดนบอท combo อ่ะ เออ บอทโคตรตึงเลย แบบว่าระดับ S tier เลยแหละ <laughs> ไอไอ hard อ่ะ แต่ไม่เท่าไอปิกาปิกาจูเนาะ หรือว่าอะไรว่าเสกสินอะ อันนั้นมันจะมีระดับแฮกเกอร์ด้วยนะ โคตรตึงอ่ะ โคตรตึง โคตรอันตราย เอาลงมา ลงมา เอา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 อะไรวะนั่นเมื่อกี้ <laughs> มันทะลุไปได้ด้วยเหรอ โอ้ผมไม่ได้จับ Minecraft นานแล้วแบบ ฝีมือร่วงมาก ตอนแรกก็ไม่ค่อยจะเก่งอยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งไม่ค่อยได้จับ Minecraft โอ้ยใจเย็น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  เฮ้ยผมโดนบอก combo เฮ้ยบอท easy combo ผม เกินปุยมุ้ย เนี่ย ผมไม่ได้มาเล่นนานไง โอ้โห คุมเมาส์ไม่นิ่งเลย ตอนแรกก็คุมไม่นิ่งอยู่แล้ว ยิ่งยิ่งไม่ได้เล่นคุมไม่นิ่งยิ่งกว่า ไปไหนวะอ๋อ โอ้ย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 เกินไปมุ้ย เกินไปมุ้ยอ่ะเฮ้ยบอทตึงเกินปุย เออแล้วบอทเนี่ยมันมันแบบมันมันมีการยั่วยุเราด้วยนะแบบว่าชนะแล้วมันมีกดย่อด้วย โคตรแบบอะไรวะเลยอ่ะ <laughs> เออเขาทำบอทมันได้กวนดีนะผมชอบผมชอบ เออพอ butterfly kick แล้วแบบได้รัวๆเลย เอาไปนี้ดีกว่า โอ้ยนี่ไง ตึงเกิน ขนาด easy นะเนี่ย หรือว่าผมกากเองก็ไม่รู้ เออ มาดิ บอทยาหมดอ่ะ เออ <laughs> เล่นจนบอทยาหมดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองอีกมินิเกมหนึ่งนะครับ นั่นคือ boxing นะ boxing เนี่ย เป็นมินิเกมที่บอทโคตรตึงเลย ซึ่ง อ่า ผมจะเล่นสัก อ่า medium แล้วกัน อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ อ่า นี่ เล่นเป็น boxing นะครับ เอา medium เลย <coughs> เพราะว่า อ่า เจ้าตัว ไอเนี้ย เรียกว่าอะไรนะ boxing อ่ะ เป็นมินิเกมที่ผมชอบเล่นมาก แต่ แต่ทำไมมันต้องบั๊กอ่ะ บอทมันบั๊กอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอ เดี๋ยวแก้ก่อน มันจะต้องเริ่มมินิเกมอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ไปบอทนี่ medium โห้ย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  ใจเย็นใจเย็น ไปครับไปครับดันดัน ดันจังหวะนี้ จังหวะนี้ดัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นในสอง ไปครับดันดันดันบอทดันบอทอือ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  ซึ่งอ่าเจ้าตัว medium เนี่ยเออผมยังพอชนะได้นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวอ่าแบบว่ายังไงนะ เจ้าตัวแบบว่าอ่า hard เนี่ยไม่ชนะเลยนะครับแบบว่าโคตรเก่งอ่ะเก่งแบบระดับ S tier ไม่ดิระดับ A tier ก็พอ S tier มันอ่าน่าจะมากกว่านั้นอยู่ S tier ผมน่าจะสวนไม่ได้เลยแหละ แต่ knockback ทำไมมันแลดูเยอะกว่าเดิมนะ <laughs> มันมีมันมีดันกำแพงมาได้ด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเราตีต่อได้ด้วยนะเออประมาณนี้นะครับนี่เป็นไงบอทโคตรเก่งเลยเอาจริงถ้าแบบเราอ่าอยากฝึกฝีมืออะไรงี้ก็สามารถฝึกใน hard ได้นะครับมีสามระดับให้เลือกทุกมินิเกมเลยนะก็คือ easy medium แล้วก็ hard นะครับมีเอ่อก็คือ ง่ายแล้วก็ปานกลางแล้วก็ยากเนาะประมาณนี้เลย อ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว จะมาทำคลิป Minecraft อ่า พี วี พี ให้ดูบ่อยๆเนาะโอเคส่วนเจ้าตัวซีรีส์ของ ฮ่าฮ่า The Series นี่ก็ยังทำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อ่ายังมี plan ว่าจะทำต่ออยู่แต่ยังไม่มีอ่าคอนเทนต์ว่าจะทำเกมอะไรเนาะ ฮ่าฮ่า The Series เนี่ยก็อาจจะทำเป็นมินิเกมเอ๊ะทำเป็นเกมหลายเกมนะครับไม่ได้เป็นแค่เกม Minecraft อะไรแบบนี้เนาะ อ่าโอเคก็ต้องติดตามรับชมกันต่อไปนะครับอ่าโอเค วันนี้ก็ บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บมั่ว